สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า Honda ADV 350 นะ นี่คันนี้หล่อๆกันเลยนะครับ การ์ดไฟหน้านะครับ crash bar นะครับ ชิวหน้าแต่งนะ ไฟสปอตไลท์นะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ สภาพรถเนี่ยสวยๆกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่ดูของกันก่อนนะ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2022 นะครับ เลขไมล์ 11,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ นี่ดูนะครับ เบาะเดิมสวยนะครับ แฟริ่งสวยนะครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic นะฮะ นี่คอไทเทเนียมนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ นี่ สภาพรถเนี่ยบอกเลยสวยจริงๆนะคันนี้โช้คหลังเดิมโชว่านะครับ ดูที่หน้าแฮนด์กันหน่อยนะฮะปุ่มสวยนะครับนี่ ไม่มีลอกเลยนะ หน้าไมล์สวยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาเจ้า ADV 350 นะครับเซลเอ็กนะฝากคันนี้ไว้เลยนะครับ รับประกันความสวยนะครับ ผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคลิปนะครับ ขอบพระคุณครับ